ปูยังมาอยู่
ปูก็บอก
ย้ายเมืองบ้าง
บ่ดีได้คำนึงหู
มาไม่เน่น เจ้าแล้ว
ลุงเอาโทรศัพท์ออกหรอบ่
ตาก็ไป
เอาโทรศัพท์ออกที่ล่ะ
โอ้ยมันโคตรเปียกข้าวคน
เออเถื่อมันเปียกมันยังเอาโทรศัพท์ออกของลุงน่ะ
บ้านพยากัน
เสียไว้ไหม ซ่องมันยังไว้เบิดเรา
บ่
สิเปียกเด้ เอาเงินเอายังออกหรอบ่
โอ้
เอาเอามาไว้นี่มามันสิเปียกเด้ครับ
เปียกรู้ คะแนนมันตายบ่เป็น
เสร็จเสร็จมานี่เสร็จ เอาน้ำหอมใส่คู่ไว้คู่ใหญ่เด้อ เอาน้ำหอมใส่คู่ไว้คู่ใหญ่นี่
ใส่น้ำแข็งพร้อม
ใส่น้ำแข็งน้ำเด้อ เอาน้ำหอมใส่คู่ คู่ใหญ่น้ำต้นหอมเอาน้ำแข็งใส่น้ำ
มาจังได๋เหือไปใส่บ่หลอดผู้ใดก็ดีได้กลับมาห้องเก่าบัดนี้ คือจังว่าเป็นตามาว่าอันเทื่อบ่จ้าอันนั้นอีดีม่วนอีดีมา อยากค่ะอยากเบิดสุคน
จานคือไปนั่งไกลๆผมไปนั่งไกลๆบ่บ่ผมบ่เขาได้ ผมเพิ่นส่งอะไรอยู่บ้านเพิ่นส่งภาพสร้างภาพสร้างภาพ อัดวิดีโออยู่
เช็ดเลยอ่ะนี่มันนวล
ออกมานี่ มา
ตัวมาตัวมา
เออไปนั่งต่อเด้อแม่ยายเด้อ
เอ้าผู้ใดบ่พอเอายังห่วงมาเอาเด้อนะ
ไปนั่งที่เหรอพ่อนั่งที่เหรอนั่นไปนั่งต่อพ่อใหญ่
ก็บอกชิเมตก็บอกชิเมต เอาของไฟนี่ก็ได้ข่อยถ่ายไปหลายอยู่ อัดวิดีโอให้อย่างดี
มามามาไว้อย่าสามเสียเวลาเพิ่นเปล่าไปทำไม ห้องเหลือก็มีแต่พ่อใหญ่ดอนเด้เมื่อวานเพิ่นนี่จ้าให้ ไปแล้วเหลือแต่
ใส่ได้หน่อยแห้ง
ยื่นตีนออกมาเนี่ย
สองสี่ห้าหก
ตีน มื้อคืนนี่ก็ฆ่าอยู่ได้มื้อนี้จะเป็นจังได๋ มีแต่หลวงพ่อล่ะโทษ
ลุงยังบ่เอาลุงตาลุงเมื่อยฉีดยาท้องไปแข่งเลย
บอกมายามใดล่ะ ยามไหนก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
สิเอาไปตุกไป นั่งจัง
เอาหดเจ้าวัดเปียกๆนี่เด้อหดเจ้าวัดเปียกๆเด้อ รีบไปส่งน้ำหลวงพ่อ
เป็นน้ำเป็นขวด
เออผมเอาเทศเอาตักน้ำหอมนี่เทศแก้วหนึง
ก็ได้เศษเศษ
ผมตักสีแก้วเอาตักสีแก้วหนึง เอาแข็งเทศ
แม่แม่แม่ตั้งให้แก้วนึงแม่ตั้งให้นี่แก้ว
แข็งใส่ ใหญ่กว่านี้แข็งใส่ เอามีไม้มาส่งน้ำน้ำเพิ่น อ๋อ